วันนี้พามาพบกับรถเก๋งระดับผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารจริงๆใช้เองเลย เป็นรถของเจ้านายของผมนั่นเอง รถเจ้าของเพชรยนต์ที่นี่เลย Honda Accord 2.0 ตัว E ปี 2017 นะครับ ราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับ 729,000 บาท เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตร อยากรู้ว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมแบงค์เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาพบกับรถผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารจริง ๆ ใช้นะครับ ก็เป็นรถที่ เจ้านายของผมเนี่ยใช้เองกับมือนะครับคันนี้บอกเลยว่าการดูแลรักษาการ maintenance นะครับตามระยะทุกระยะแน่นอนนะครับ ก็ จะเป็นคันนี้ Honda Accord 2.0 ตัว E นะครับผมปี 17 นะเลขไมล์ 150,000 โลนะครับราคา 729,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยความงามนะครับของคันนี้กันนะครับ ว่าจะสมกับที่ผู้บริหารใช้ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะนี่ นะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากระจังหน้าหรือว่าฝากระโปรงหน้าเดิมๆทุกจุดนะครับ ไฟหน้านี่เป็น Full LED แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะสูงจะต่ำนะครับ LED หมดเลยนะครับ มืดขนาดไหนก็เห็นแน่นอน Daylight นะครับมีมาให้สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับล้อแม็กนะครับ two-tone สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ยางเนี่ยจะได้เป็นของ Firestone นะครับผมสภาพล้อเนี่ยสภาพดีมากนะไม่มีดุ้งนะครับให้ดูกันสภาพยางก็สวยสดงดงามนะครับ ดอกยางยังครบๆกันอยู่อย่างที่เห็นนะครับ นี่มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นกระจกพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับ สีดำเนี่ยต้องบอกว่าสีเดิมๆเลยนะ ไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยนะครับ สีมันจะเงาเงาแวบๆแบบนี้นะครับ สีเป็นเนื้อละเอียดนะครับ จากโรงงานแน่นอนนะครับ คิ้วรีดน้ำขอบประตูนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้อย่างที่ทุกท่านสังเกตเห็นกันนะครับ มือจับนะครับ มือเปิดตัวนี้เป็นโครเมียม กุญแจ smart key นะครับ ปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้ภายนอกรถนะครับ โดยอัตโนมัตินี่นะครับ แผงประตูเนี่ยสีสวยมากนะครับ เป็นสีครีมแบบนี้ ตัดกับสีดำนะครับ ในส่วนของตัว หน้ากากของมือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ ที่มีสีสันสวยงามเลยนะครับมีลำโพง tweeter มาให้ลำโพงหลักอยู่ด้านล่างนะครับ มาดูในส่วนของเสา A นะครับ เสา A นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ทุกจุดนะครับนี่ก็มีครบหมดนะครับ รถไม่เคยผ่านการชนมาอย่างแน่นอนนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นได้ดูกันเลยนะครับนี่แบบนี้เสา B นะครับเสา B นี่เม็ดอาร์คนะครับทุกจุดนะครบๆเลยนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่แล้วก็ ในส่วนของเบาะนะครับ จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย สภาพเบาะก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเปื่อย ไม่มีลอกนะครับ ให้ดูกันเลย คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าก็มีลายไม้มาให้ แบบนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ด้านประตูหลังนะ นะครับภายในนะให้ดูก่อนเบาะนะครับสภาพดีมากนะครับไม่มีเปื้อนไม่มีขาดไม่มีเปื่อยเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวเสา C นะครับเสา C ด้านหลังนะครับนี่ ดึงให้ดูเลยนะครับเห็นไหมเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ นะท่านผู้ชมดูเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้ที่มันไล่กันมานะครับมาดูนี่ตรงนี้คือสำคัญเลยนะครับที่ผมได้บอกอยู่ทุกคลิปนะครับตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับที่ดูว่ารถเนี่ยเดิมมากน้อยขนาดไหนนะครับตรงนี้มันจะเป็นจุดนะครับมือจับชิ้นงานนะครับที่จากโรงงานนะครับเขาจับมานะครับมันจะมีรอยแบบนี้ติดอยู่นะครับเพราะว่าสีเนี่ยมันพ่นไม่มิดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะบอกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยเคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่านะครับ มาดูกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยเติม E85 ได้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำมันแพงนะครับเพราะว่า E85 เนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันตัวที่ถูกที่สุดแล้วแหละนะครับรองจากดีเซลนะนี่ ด้านหลังนะครับก็จะได้เป็นไฟ LED เช่นกันนะครับอย่างที่เห็นเลยแล้วก็ นี่ให้ดูกันก่อนนะครับ ตัวกันชนนะครับคิ้วกันชนจะเป็นโครเมียมนะนี่เดิมๆเลยนะเดิมๆทุกจุดนะครับรถเจ้านายใช้เองนะครับป้ายทะเบียนเนี่ยกรุงเทพมหานครนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของคิ้วฝาท้ายนะครับก็เป็นโครเมียมแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับให้ดูโคมไฟก่อนนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่แล้วก็ห้องสัมภาระท้ายนะครับกว้างขวางนะครับให้ดูเลยสะอาดด้วยกว้างขวางด้วยนะครับร่องน้ำนะครับร่องน้ำเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ ฝาก็ฝาเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ เดิมๆทุกจุดนะแล้วก็มาดูในส่วนของยางอะไหล่กันบ้างนะครับยางอะไหล่ นี่ ยางอะไหล่เนี่ยของรุ่นนี้จะได้เป็นล้อแม็กมาด้วยนะครับล้อแม็กขนาดเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แผงตั้งท้ายนะครับที่เห็นอยู่นะด้านล่างนะอาจจะต้องซูมนิดหนึ่งนะครับก็จะมีแนวซีลนะครับสีไข่ถูกปาดแบนเรียบแบบนี้นะครับแนวซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับแม่แรงจะอยู่ด้านนี้แล้วก็พวกบล็อกล้อปัจจัยต่างๆจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ สวยงามนะครับคันนี้นะใครได้ไปนะผมบอกได้เลยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอน ปั๊บนะครับมาต่อกันที่ ประตูด้านหลังฝั่งขวามือนะครับประตูหลังฝั่งขวามือนี่ เสาซีนะครับเม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงมาเลยนี่มือจับนะครับมือจับชิ้นงานยังอยู่นะนี่ นะครับให้ดูเลยสีเดิมๆนะครับของตัวรถคันนี้กันนะครับนะรถไม่เคยผ่านการชนนะครับไม่เคยกอไม้ด้วยเพราะว่าเป็นรถเจ้านายใช้เองนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านในเนี่ยด้านหลังเขาจะมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยหน้ากากลายไม้มาให้อีกต่างหากนะครับก็เรียกได้ว่าเหมาะสมกับที่เป็นรถผู้บริหารนะครับสำหรับคันนี้เลยมีม่านมาให้ด้วยนะครับเพื่อบังแดดส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ มาดูภายในกันบ้างนี่ ภายในนะครับกระจกได้เป็นไฟฟ้า4บานออโต้1บานนะครับ ภายในสวยสดงดงามแบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีในส่วนของ cruise control มาให้นะครับนี่ที่ด้านนี้พวงมาลัยด้านบนเนี่ยจะเป็นลายไม้นะครับลายไม้แบบนี้เลยนะคอนโซลหน้าฝั่งนี้ก็เป็นลายไม้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับโหมด Eco นะครับเป็นโหมดการประหยัดพลังงาน แล้วก็ เซ็นเซอร์ VSC นะครับเซ็นเซอร์ ตัวปรับปิดการลื่นไถลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นเจ้ารีโมทของเขานะครับ รีโมทของ Honda Accord คันนี้นะครับ อ่ะนี่ก็สตาร์ทให้เห็นกันเลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะก็เลขไมล์นะครับไมล์แท้แน่นอนอย่างที่เห็นนะครับ 156,808 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์นะครับเดินเรียบนะไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับให้ดู ตรงนี้ความร้อนนะครับนี่ความร้อนอยู่ด้านขวามือนะดูนะนี่นะครับ ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับยังไม่ถึงครึ่งกันเลยนะครับสำหรับตัวเข็มวัดความร้อนนะครับ นี่แล้วก็หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ LED นะครับขนาด 7 นิ้วนะครับแล้วก็จอด้านบนอีกนะครับขนาด 7 นิ้วเท่ากันนะครับก็สามารถต่อบลูทูธได้ใส่แผ่นได้นะครับก็มีฟังก์ชันนะครับให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ รับสายวางสายก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้มาให้ด้วยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเขาปรับแยกฝั่งกันได้นะครับ อย่างเช่นฝั่งนี้ต้องการเย็น ฝั่งนี้ต้องการร้อนก็สามารถปรับแยกกันได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางนี่ตรงนี้นะครับให้ดู ก็จะมีในส่วนของช่องใส่เหรียญนะครับ แล้วก็ USB นะครับให้เสียบอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่สภาพคอนโซลกลางนะครับเป็นลายไม้สีดำสวยงามแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับม่านบังแดดด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ดู นี่นะครับด้านหลังเขาก็จะมีการเลื่อนขึ้นมาให้นะครับจะเอาลงก็กดลงก็ ม่านมันก็จะเลื่อนลงนะครับ แค่นั้นเองนะแบบนี้นะครับสวยงามแน่นอนนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ วางได้ 2 แก้วนะครับ ด้านข้างจะวางแก้วน้ำหรือว่าจะใส่แว่นตาอะไรแบบนี้ที่เห็นอยู่ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ในส่วนของพนักเท้าแขนตรงกลางเนี่ยก็สภาพดีนะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะครับ ใส่ของได้ต่างหากนะ ให้ดูนะครับ สมุดเล่มดำนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ อยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นสมุดรับประกันนะครับ เราก็มีมาให้นะครับ ในนี้ นะครับ ก็เรียกได้ว่า ทำการเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะแน่นอนนะครับ รถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมลูกค้าอยากจัดฟรีดาวน์นะครับ ขอแค่เครดิตดีแค่นั้นนะครับ สามารถจัดได้เลยนะครับฟรีดาวน์นะ หรือว่าติดตรงไหนอย่างไรนะครับ สามารถมาคุยกันได้มา เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ช่วงสุดท้ายกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเครื่องขนาด 2.0 ลิตรนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย ดูสภาพเครื่องกันก่อนนะเครื่องไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะครับเป็นเครื่อง iVTEC ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของค้ำโช้คมาให้ที่ด้านหน้านะครับช่วยในเรื่องการเข้าโค้งนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้าโค้งได้อุ่นใจมากขึ้นนะครับเมื่อมีเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวประคองนะครับเพื่อไม่ให้โช้คเนี่ยมันบิดตัวจนเกินไปนะครับผม นี่ให้เห็นเลยนะครับที่เครื่องนะไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มไม่มีคราบกาวออกมานะครับให้เห็น นี่นะครับซับในนะครับคานหน้านะครับหรือว่าจะเป็นเสารับคานรับฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ทุกจุดเนี่ยเดิมๆหมดนะครับบอกได้เลยเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ทำงานสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีสึกหรอนะครับนี่ดูน็อตนะครับน็อตฝาหน้านะครับไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ฝาหน้าสภาพดีนะครับนี่มีเลขสติกเกอร์เลขตัวถังมาให้นะครับที่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่สติกเกอร์เลขตัวถังแล้วก็สติกเกอร์มอกนะครับตรงนี้ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพดีอยู่นะไม่มีขาดนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้ที่มันติดเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับแต่ว่ามันไม่ขาดอย่างแน่นอนนะครับให้ดูกันเลยนี่ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ วิ่งในเมืองก็ไม่กินน้ำมันมากนะครับวิ่งทางไกลก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า เครื่องขนาด 2,000 นะครับมันก็ CC มันก็เหลือๆเนาะเหยียบก็มานะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอฝากเจ้า Honda Accord 2.0 ตัว E ปี 17 คันนี้ไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ